สวัสดีค่ะ ตลาดรถมือสองรวมรถยนต์นะคะ จะเสนอขายเลยนะสำหรับรถอ่าแครี่นะคะแครี่หัวเดียวนะคะ เครื่องพันห้านะคะ เกียร์ธรรมดาพวงมาลัย power นะคะคันนี้ไมล์ก็ ติดรถมานิดหน่อยไม่เยอะนะคะ ก็ประมาณหลักหมื่นกว่าๆสองหมื่นเนาะจะดูไมล์ให้อีกทีนะคะ ตัวนี้คือรถเพิ่งมาจอดได้ผ่านสายตาก็เลยมาถ่ายนำเสนอชิ้นงานไว้ก่อนนะคะ ปี สองพันสิบแปด แครี่นะคะ เป็นรถสไตล์อเนกประสงค์นะคะ เปิดได้ทุกทิศทางนะคะ ข้างหลังนี่สามารถขายขายของได้นะคะ เปิดตลาดนัด เปิดช็อป เปิดอะไรได้ คือเป็นสามารถตอบโจทย์ในการค้าขายในช่วงกระแสโควิดนะคะ ปี สองพันสิบแปด เกียร์ธรรมดา เครื่อง พันห้าร้อย ซีซีนะคะ เบนซินนะ ราคาตั้งอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์นะคะ ฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ผ่อนสบายสบาย ห้าพัน ไปไปหกปี นะท่านใดที่เคยถ่ายถามไว้นะคะ รถสไตล์ที่ทักซันทักซอนนะคะ เหมือนรถขายกับไม่ใช่รถสไตล์ mini truck <laughs> สไตล์ mini truck นะขายกับข้าวหรือเปิดเปิดท้ายเนี่ยคืออเนกประสงค์เนี่ยเข้ามาแล้วนะคะ มีญาติบอกญาติมีพี่บอกพี่นะคะ บอกต่อๆกันนะคะสำหรับรถอเนกประสงค์นะคะ ประมาณนี้นะคะ สามารถขายของนะคะ คือทำเป็นแบบ อา อาชีพอเนกประสงค์ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็ตั้งราคาไม่แพงนะคะ แล้วก็ปีใหม่นะคะ แล้วการผ่อนก็สบายๆนะคะ ติดต่อทีมขายให้ไว้ใช้นี่ให้ไว้ในคลิปนะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง หก ห้า ห้า เก้า สอง เอกสารการซื้อขายนะคะ ประมาณนี้นะคะ รถจอดกรุงเทพมหานครเขตบางแค นัดหมายทีมขายดูรถได้นะคะ ชื่อคุณตันหยงนะคะ อ่าไงก็ฝากไว้สักคันเป็นหนึ่งทางเลือกนะคะ นี่เบอร์ทีมขายนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ